สวัสดีครับทุกๆคนก็กลับกันมาอีกแล้วนะกับ Space Marine 2 นะ สวัสดีชาว Space Marine ทุกคนนะครับผม ก็ เมื่อไม่กี่นาทีนี้เลยนะ เขาเพิ่งปล่อยตัวอย่างใหม่ของแพท ที่จะ update นะ ก็คือเป็น update ใหญ่ที่เขาจะ ปล่อยออกมาที่เขาเคย บอกเอาไว้ก่อนหน้านี้เนาะเขาก็ปล่อยตัวอย่างมาให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างที่เขาปล่อยออกมานะ ซึ่งก็หลักๆก็เหมือนกับที่เขาได้แจ้งไปก่อนหน้านี้นั่นแหละครับว่า มันจะมีอะไรบ้างนะเขาก็บอกเล่าเนื้อเรื่องราวนิดหน่อยว่าว่าศัตรูของImperium เนี่ยก็กลับไปรวมตัวกันแล้วก็กลับมาตี Imperium ใหม่นะพวกมันก็เลยแข็งแกร่งขึ้นอะไรประมาณนี้ หลักๆก็เหมือนที่เขาบอกเอาไว้ครับอาวุธใหม่ skin แล้วก็โหมด PVE ตัวใหม่เนาะ ก็จริงๆก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมนอกจากว่ามีตัวอย่างให้ดูนะ มีศัตรูประเภทใหม่ด้วยก็คือมันเป็น Tyranid แต่เป็น Tyranid ประเภทใหม่ที่ไม่มีใน game มาก่อนนะซึ่งมันมีในเนื้อเรื่องอยู่แล้วนะอย่าง Bio Titan นั่นเอง Bio Titan นี่ แม่งโคตรน่ากลัวเลยพอผมเห็นครั้งแรกที่ผมตั้งคำถามเลยว่าต้องสู้กับแม่งไหมจะสู้ยังไงวะ คือปกติ Bio Titan นี่คือต้องใช้รถถังต้องใช้ไอ้นี่สู้เลยนะ แค่แบบ Space Marine สู้ไม่ได้ครับ ถ้าเป็น Primarch ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไหวหรือเปล่านะ Bio Titan นะผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็มีโหมดใหม่เป็นโหมดความยากระดับ Lethal นะ ผมไม่รู้ว่าแปลไทยเขาจะแปลว่าอะไรนะ Lethal อ่ะอาจจะแปลว่าถึงตายก็ได้นะเพราะว่ามันเป็น แบบ Lethal อ่ะ <laughs> อาจจะแปลว่าถึงตาย ต่อจากนั้นก็เป็นปืนใช่ไหมปืน Volkite น่าจะเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่ปืน Volkite ทำเป็นแบบ 3D ให้เห็นชัดๆอะว่าปืน Volkite มันเป็นยังไงยิงยังไงอะปกติผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปืน Volkite มันยิงยังไงนะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ skin ซึ่งก็สำหรับอันนี้ต้องเป็นสำหรับคนที่จ่ายเงินนะครับต้องซื้อนะสำหรับคนที่ซื้อตัวธรรมดาก็จะไม่ได้ตรงนี้ไปนะ มันเป็นDark Angel นะเป็น skin Dark Angel เฉพาะเป็น skin แบบว่า Exclusive Chapter Dark Angel แล้วก็จะมี skin อาวุธให้ด้วย skin อาวุธเนี่ยมันจะมี Bolter Power Sword แล้วก็ Plasma Pistol มั้ง เป็น skin สีเขียวของ Dark Angel เขานะ สำหรับคนที่ชอบ Dark Angel นี่ก็ฟินแน่นอนเพราะว่าผมดู detail แล้วแม่งเท่มาก detail ของ Dark Angel อะแม่งเท่มากเลยแบบรูปโมเดล โล่อะไรเงี้ยมันโคตรเท่เลยหวังว่ามันจะมี Blood Angel นะในอนาคต หวังว่ามันจะมี Blood Angel ผมชอบ Blood Angel มันมีอะไรอีกล่ะที่เขา update เข้ามาแล้วอ๋อมันมี Horde Mode ที่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะยังไงนะเขายังไม่ได้ให้คำตอบมาแต่เขาบอกว่ามันจะมี Horde Mode มาด้วย ก็ต้องรอดูนะอันนี้มันยังเป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆนะว่าจะมีอะไร update มาบ้างแบบหน้าตาประมาณไหนในสิ่งที่ update ซึ่ง update เมื่อไหร่เขาก็ยังไม่บอกนะเขาบอกให้ติดตามข่าวต่อไปแต่คิดว่าภายในเดือนนี้ประมาณปลายเดือนมีตัวอย่างขนาดนี้แล้วปลายเดือนนี้น่าจะ มีอะไร update เข้ามานะ เขายังไม่ได้บอกวันที่ชัดๆอาจจะปลายเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้านะครับก็น่าจะมี update มานะ ก็รอติดตามกันได้ ทุกๆคน ก็อยาก ลองและอยากเล่นและนะอยากลองปืนใหม่แล้วก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขา update โหมด Lethal มาแล้วยังไงคือหรือมันยากเฉยๆหรือว่าจะมี update skill อะไรให้ด้วยอะไรยังไงไหมอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันมาสั้นๆนะสำหรับ update นี้แต่ก็ประมาณนี้แหละ นะมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ก็เดี๋ยวใครอยากดูตัวอย่างก็เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใน description ให้ละกันเป็น trailer ตัวนี้แหละที่ผมเอามาใช้ประกอบคลิปนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับก็เอาไว้เท่านี้ละกันเพราะว่านี่ก็ดึกแล้วนะเพราะว่าตัวอย่างมาโคตรดึกเลยของเวลาไทย โอเคเอาไว้แค่นี้แหละไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยละกันนะครับ